มีอาการชาที่บริเวณเท้าบ่อยๆ ชาหนักๆแบบนี้ลองมาดู สาม วิธีแก้อาการชาที่บริเวณเท้าแบบง่ายๆที่บ้านครับท่าที่หนึ่งให้เรายืดที่บริเวณสะโพกครับวิธีการให้เราทำแบบนี้ครับเอาขาข้างที่มีอาการชานะไขว่ห้างเป็นเลขสี่แบบนี้แล้วก็กอดเข่าเข้าหาตัวเองจะรู้สึกตึงที่บริเวณสะโพกตรงนี้นะค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบ ทำ สามถึงห้า รอบนะครับ ท่าที่สองให้เรานวดที่บริเวณน่องครับเอาน่องขาที่เรามีอาการชาขึ้นมาแล้วกดเข้าไปตรงกลางของน่องเลยนะกดเข้าไปตรงกลางแบบนี้ ครับแล้วก็ไล่ลงไปครับจนถึงที่บริเวณเอ็นร้อยหวายได้เลย แล้วก็ทำแบบนี้ขึ้นลง สามถึงห้า รอบนะครับ ท่าที่สามนะครับให้มาบริหารเส้นประสาทครับวิธีการให้เราทำแบบนี้นะนอนแบบนี้ตั้งขาขึ้นมาเอามือรองใต้ข้อพับเข่านะครับเหยียดขาขึ้นกระดกปลายเท้าหาหน้าตัวเองนะเบาๆแล้วก็ถีบลงแบบนี้ สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตนะครับ ใครที่ชาเท้าอยู่ให้พิมพ์ว่าชาเท้านะครับแล้วอย่าลืมส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนที่มีอาการเหมือนกันด้วยนะครับ